ของสาวญี่ปุ่นนี่ย่ามเสาเพิ่นจิบน้ำชาตัวพี่น้อง
เก็บน้ำชาร้อนๆ
จะมีถาดรองน้ำชาส่วนเขากินน้ำชาแบบเพิ่น
แม่ค่ะเป็น
อุ้ยเพิ่นโถกแขนเสือขึ้นคือคือเนาะ
ง่าย จะเป็นเกงไหล
แม่นหยังเนาะบัดนี้
ไอ้อย่างไง
ผ้าแผ่ปูน้ำชา
ความสามารถพี่จะเอา
อ้าว
ขอ
เสด็จแม่เพคะ
ขออนุญาตหลายๆ
ความสามารถนี่บ้านโคกสีมากๆด้วยนี่
มาเด้อ
อย่าว่าเด้อกูล่ำเบิดปีกูบ่ได้เงินย้อนอีนี่
โอ้ยพอดีได้เลยผู้ละร้อยวังหันขออนุญาตลงต่อทุนเด้อพระเจ้าค่ะ
เร็ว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 
ให้ถามนะค่ะอีเจ้ามือ
ถามนะคะ
ลูกไฮโลมึงมาขึ้นหยัง
ขึ้นหูค่ะ
ขันบ่ขึ้นบ่มีหกมึงเตรียมตัวตาย
อ้าว
เอาเอาเอาเร็วเร็วมึงโลกหยัง
ไฮโลรีโมทบ่นี่
อันอันเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเอิ้นลูกค้าก่อน
เออเอิญเอิญ
ลูกค้าลูกลูกค้าเก่า
อีหมอดคำผุนอยู่ใส่มาแท่งแหม่
โอ้แม่มอด
มาเบมอด
แม่มอดนพรัตน์นั่นเตะโอ้ยขาลินไฮโลตัวเนี่ย
เออลูก
น้องตาสั้นเหล่ากระเล่นดีดีเด้อ
แมนบอกโอ้ ปาด
<laughs> กูว่าอีนี่ขีดตัวกูลูก้ไฮโลต้องมีสี่
โอ
ตำคักๆพี่น้องข่อยว่านี่
อ่ะเอาเบิงเบิงเปิดเปิด
ลูกสี่หาให้แน่
เอาอีอินเดียยักกูแล้วบัด
เปิด
อย่าเฝ้ายักกัน เปิด มีมือหลุดคัก
สามสี่สองสองสาม
ตำอีหลี
ยี่แปด
เดี๋ยว
ตำอีหลีพี่น้องโอ้ยซื้อเลขกับแม่น
หกพ่อหกแมวนี่ใส่
หกเมียมึงอยู่ใส่
ถืออีหลี
กูทุ่มหก
บ่มีหกพ่อเพชรได้นี่
มันก็ออกอยู่สั่ง
ตำคักๆ
ใส่
เอาตา
ได้นี่
หก
ไหมตาไหม
ผู้ใด
ใส่
ว้าย
ว้าย
ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจเนี่ยทำไมเร็วๆไป
ตำรวจ
ตำรวจหนูไม่ได้เล่นหนูไม่ได้เล่นอย่ามาหนู
ตำรวจโคกสี
เสด็จแม่โอ้ย
ไม่อย่ามาอย่ามาเอาอย่ามาเอา
โอ้ยโอ้ย
กูกูไม่ได้เล่น เดี๋ยวกูไม่ได้ค้าง มือคีย์บอร์ดอีกกระสำคัญ มึงคือเหตุคักแถพี มึงเป็นไผนี่
ข่อยบ่แม่นตำรวจ
มึงเป่านกหวีดหาพอมึงหยัง
ที่มาบอกให้ขยับรถข่อยฝากรถอยู่หน้างานนั่นแหม่
หาขวามเอ้ยวงไฮโลกูเลยแตกซ้ำ โมแมนตำรวจดิ
บ่แม่น
ไป ไปนำกันทั้งในเฮาอ่ะ